สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทำไม สวัสดีทำไมวะ เห็นขอในกลุ่มมาเยอะนะครับ ในเรื่องสูตรเปิดลอตเตอรี่เนี่ย นะครับ ซื้อ เนี่ยกดตรงลอตเตอรี่ครับ กี่ครั้งก็ได้กดรัวๆครับ ให้มันเลย50ก็ดี กดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะพอใจ กี่รอบก็ได้ เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ยนานชิบหาย กดแล้วครับ เอาทอง 60 เพชรไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รวยรวย พอแล้วครับ